สวัสดีครับ เราจะมาพูดถึงเลเทอร์เฟส แล้วก็เจสัน วันนี้เราอยู่ในช่องนี้ ผมจะทำวิดีโอเกี่ยวกับเจสัน vs เลเทอร์เฟสนะครับ พี่เจสันวอฮีของเราแล้วก็พี่เลเทอร์เฟส เรามาดูว่าสองฆาตกรนี้ถ้าได้มาปะทะกันใครจะเป็นฝ่ายชนะ ใครจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ดูให้จบคลิปนะครับ ประวัติของเจสัน เจสัน เป็นตัวละครฆาตกร ที่ อยู่ในโลกภาพยนตร์ชื่อ Friday the 13 ครับหรือศุกร์ 13 ฝันหวาน เขาออกล่าเหยื่อ สังหารผู้คนในเขต แคมป์คริสตัลเลก หรือ เขากล่าวขานว่าเป็นแคมป์เลือดนั่นเองครับ ความสามารถของเจสันนั้นก็คือเป็นฆาตกรที่ร่างใหญ่แล้วก็อึดทน ไม่มีความเจ็บปวดใดๆ เป็นฆาตกรที่แข็งแกร่งตายแล้วฟื้น เขาเคยประชันหน้ากับเฟรดดี้ครูเกอร์ครับ แต่ว่าเจสันก็เป็นฝ่ายชนะ ขนาดเฟรดดี้ครูเกอร์มีพลัง ในการสิง เข้าไปในความฝันฆ่าคนฆ่าเหยื่อในความฝันได้ ก็ยังต้องหัวขาดเพราะเจสัน ก็คือ บอกได้คำเดียวว่าพี่เจสันของเราเนี่ยโหดมาก และเก่งมากแล้วก็เท่ที่สุดด้วยไตรภาคของ The Friday the 13 นั้นมีประมาณ เท่าที่ผมจำได้น่าจะ 13 ภาคนะ ภาคที่ 10 เป็นภาคเจสัน X ก็คือเจสัน แบบ คือโคตรโกงอะแบบ ไปอยู่ในอวกาศแล้วก็ โดนอะไรสักอย่างนะ ที่ทำให้เนื้อเยื่อแข็งแรง สุดท้ายเจสันก็ตาย เพราะว่า ยานอวกาศถูกทำลายแล้วเจสันก็ดิ่งลงมายังโลก ก็ทำให้ เขาเสียชีวิตไป นี่เพราะ แรงดันของโลกที่ ก็เหมือนอุกกาบาตอะอุกกาบาตพุ่งชนอะนั่นแหละเจสัน ซึ่ง Friday the 13 นี้หรือพี่เจสันของเรา มีทั้งหมด 10 ภาค ส่วนอีก 3 ภาคเป็นภาครีเมคในปี 2003 2011 แล้วก็ 2018 อันนี้ผมจะไม่พูดถึงไตรภาคของหนังครับ แต่ว่าเราคลิปนี้เรามาทำว่าเจสันกับเลเทอร์เฟส ถ้าหากปะทะกันแล้วก็ ความโด่งดังของเจสันกับเลเทอร์เฟสว่าใครจะมีศักยภาพมากกว่ากัน อันดับที่หนึ่งครับ พละกำลัง เรียกได้ว่า เจสันที่แบบโหดมากแบบพละกำลังก็การฆ่าเหยื่ออะไรอย่างนี้ก็แข็งแกร่งมาก ส่วนทางฝั่งของเลเทอร์เฟสนั้น เลเทอร์เฟสนี่ก็เป็นชายร่างยักษ์ใช่ไหมชายร่างยักษ์ แล้วก็ตัวใหญ่ สามารถฆ่าคนได้ภายในพริบตา แต่ว่าเลเทอร์เฟสเสียเปรียบอย่างมากครับ เพราะว่าเลเทอร์เฟสจะมีความเจ็บปวด และเลเทอร์เฟสก็ยังไม่ค่อยแข็งแรง ร่างกายเขาแข็งแรงก็ดี แต่ว่าเขาป่วยเป็นออทิสติกครับ แต่ว่าเลเทอร์เฟสเป็นออทิสติกประเภทชั่วร้าย และถูกบงการโดยเดตันซอเยอร์ สั่งให้เขาฆ่าคน เขาก็ติดนิสัยฆ่าคนแต่ตอนนั้นมา เลเทอร์เฟสมีพละกำลังที่แข็งแกร่งมาก และเป็นชายที่ร่างกายใหญ่โต มีอาวุธก็คือ chainsaw หรือเลื่อยนั่นเอง ส่วนทางฝั่งเจสันนั้นมีอาวุธต่างๆมากมาย แต่ส่วนมากเขาจะชอบใช้ขวานกับไม้ตีเบสบอลอะไม้ตีกอล์ฟไม่ใช่ไม้ตีกอล์ฟสิไม้ตีเบสบอล ซึ่งก็คือเจสันมีอาวุธครบมือเลย แต่ว่าเลเทอร์เฟสนี้มีข้อได้เปรียบคืออาวุธของเขาอ่ะเป็น chainsaw ครับ คืออาวุธของเลเทอร์เฟสนั้นเป็น chainsaw ก็คือเลื่อยนั่นเอง เลื่อยไฟฟ้า เลเทอร์เฟสตัวใหญ่ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอมตะเหมือนไมเคิลไมเยอร์ก็เจสันครับ แต่ว่าเจสันกับไมเคิลไมเยอร์เป็นอมตะแน่นอนครับอันดับส่วนข้อนี้หัวข้อนี้ก็คือ ระหว่างเจสันกับเลเทอร์เฟสใครมีพละกำลังมากกว่ากัน ก็ต้องขอตอบว่าเป็นเจสันครับ เพราะว่าเจสันแข็งแกร่งมาก ก็คือตายแล้วก็แบบฟ้าสายฟ้าผ่าลงมาก็ฟื้นคืนชีพ ไปดูในภาคเจสันเอ็กคือเจสันแบบโหดมาก ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนมักจะชอบเจสันครับเชียร์เจสัน ซึ่งผมเองก็ชอบเจสันเหมือนกัน แต่ว่าเลเทอร์เฟสผมก็ชอบเหมือนกันนะเจสันได้เป็น1คะแนนครับ ส่วนเลเทอร์เฟสยังอยู่0 เลเทอร์เฟสนี่ เดี๋ยวผมขอเล่าประวัติของเขา เลเทอร์เฟสอยู่ในโลกภาพยนตร์เรื่องสิงหาสับหรือ Texas Chainsaw Massacre ซึ่ง Leatherface นี่มีทั้งหมด 8 ภาคนะครับ แล้วผมจะไล่มาเลย ที่จริงผมไม่เอาไม่บอกถึงเจสันว่ามีทั้งหมด 10 ภาค คือผมจำไม่ได้มันเยอะมาก คือเจสันนะถูกสร้างมาหลายภาคกว่า Leatherface นะครับ Leatherface แบบ มีภาคที่น้อยที่สุด แค่ 8 ภาคเอง ก็คือภาคที่ 1 เลย The Texas Chainsaw Massacre ปี 1974 ต่อมา The Texas Chainsaw Massacre Part 2 ต่อมาก็ The Leatherface The Texas Chainsaw Massacre Part 3 ต่อมาก็ Texas Chainsaw Massacre The Next Generation ต่อมาภาครีเมคในปี 2003 The Texas Chainsaw Massacre ล่อมาชำแหละ ต่อมาปี 2000 เท่าไหร่นะ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยครับ ปีต่อมาก็ The Texas Chainsaw Massacre The Beginning หรือเปิดตำนานสิงหาสับ ต่อมาก็ Texas Chainsaw Massacre 3D หรือ 3D Texas Chainsaw Massacre 3D ต่อมาก็ Leatherface ปี 2017 อันนี้ผมจำได้ ภาคต้นกำเนิดฆาตกร ที่ถูกตีความใหม่ และภาคล่าสุด The Texas Chainsaw Massacre 2022 เรื่องราวของแซลลี่ฮาร์เดสตี้ในวัยชรา ที่รอการกลับมาเพื่อจะแก้แค้น Leatherface ที่ทำกับเพื่อนของเธอ แล้วก็ตัวเธอด้วย ก็คือแฟรงกินผู้เป็นพี่ชาย เจอรี่ผู้เป็นแฟนหนุ่ม แพมและเคิร์กผู้เป็นเพื่อน พวกเขาสี่คนถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมโดยฝีมือเลเทอร์เฟส แต่ว่าแซลลี่ก็หนีรอดมาได้ ตัวเอกของเรื่องนี่ครับ ถ้าผมพูดผิดขออภัยนะครับ แบบทั้งหมดมี 8 ภาค ทั้งหมดไม่ได้มี 8 ภาคครับ ปัจจุบันมี 9 ภาคแล้วคือ Texas Chainsaw Massacre ปี 2022 ครับ โอเค เราก็รู้ประวัติ Leatherface แล้ว หัวข้อต่อมาก็คือ สติปัญญานะครับ Leatherface กับเจสันเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องสติปัญญา ดูเหมือนเจสันจะได้สติปัญญานะครับ แต่เท่าที่ผมดูมาเจสันไม่ได้วางแผนในการฆ่า หรืออาจจะวางแผนในการฆ่า คือเขาเจอแล้วฆ่าปิดปากเลย แต่ว่า Leatherface รู้จักการใช้กับดัก trapdoor ร่างกายใหญ่โตคือเลเทอร์เฟสนะ เขามีร่างกายใหญ่โตมากกว่าเจสันเลยนะครับ แต่ว่าขนาดตัวของเจสันก็ไม่ใช่ปัญหา เขาก็สามารถต่อสู้กับเลเทอร์เฟสได้
เมื่อยแม่ว่าสิไปเฮ็ดทางหยัง
ทักษะการ ในเรื่องสติปัญญาผมก็ขอยกให้ เจสันแล้วกันครับ เพราะเจสันก็มีการวางแผนคือการฆ่าเหยื่ออย่างเงียบๆ ถึงเลเทอร์เฟสจะมีความสามารถในการใช้ trapdoor กับดักการทุบตีการฆ่าเหยื่อการซ่อนศพแต่ยังไงเขาก็ดูแบบ ท่าทางเอออาไหมแบบ ตัวใหญ่โตแล้วอ้วนๆแล้วค่อนข้าง และเป็นออทิสติกด้วยก็น่าจะเป็น ฆาตกรที่ไม่ค่อยสมประกอบ ซึ่ง มันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งของเขามากนะครับ ส่วนเจสันนั้น ไม่มีอุปสรรคใดๆ เพียงแค่ป่วยเป็น ไฮโดรคลอริกหรือน้ำคั่งในสมองคั่งน้ำ แต่ความแข็งแรงนั้นเจสันก็ได้ไปครับ โอเค เจสันอยู่ในช่วง2 คะแนนนะครับ เลเทอร์เฟสยังอยู่0เลย ต่อมานั้น ความสุขกับการที่ได้เป็นฆาตกรครับ โอเค เจสันนั้น ได้เป็นฆาตกรต่อจากนางคาเมร่าวอฮีแม่ตน แต่ถ้าว่า เจสันก็ไม่ค่อยมีความสุขกับการเป็นฆาตกรครับ คือเขาเจ็บปวดสอง โดนเพื่อนแกล้งในสมัยเด็กครับจนจมน้ำ คือแบบชีวิตบัดซบมาก เราจะไม่เคยเห็นรอยยิ้มของเจสันนะครับ เพราะว่าเจสันใส่หน้ากากแล้วก็ ดูไร้ชีวิตและจิตใจ ก็คือฆาตกรก็ถูกปูบทไว้แบบนั้น แต่เลเทอร์เฟสนี่ความสุขที่ได้เป็นฆาตกรคือ เขาได้นำอาหารศพของเหยื่อมาทำอาหาร แล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวพูดคุยกับครอบครัว ดูมีชีวิตชีวา ในภาค2 Texas Chainsaw Massacre ภาค2ครับเลเทอร์เฟสนี่ก็แสดงว่าเขามีความรักเหมือนกัน ความรักของเลเทอร์เฟส ที่มีต่อวานิต้าสเตท ทำให้เป็นฆาตกรที่ดูมีชีวิตชีวา แล้วก็เป็นฆาตกรที่แบบ ดูอบอุ่นมีความสุข เลเทอร์เฟสมีครอบครัวครับ แต่ว่าเจสันไม่มีครอบครัว มีแค่แม่คนเดียวของเขาอะ และแม่เขาอะก็ตายไปเลยด้วย ทุกครั้งที่เขานิมิตเห็นแม่เขา เขาจะฟื้นขึ้นมา ก็สรุปว่า เลเทอร์เฟสได้คะแนนนี้ไปก็คือความสุขของการเป็นฆาตกร คือเลเทอร์เฟสมีครอบครัวแล้วก็ได้สังสรรค์ในครอบครัวได้นำอาหารให้ครอบครัวแต่ว่าเจสันนะไม่มีครอบครัวครับ ไม่ได้นำอาหารมาให้ครอบครัวคือฆ่าเฉยๆเหตุผลในการฆ่าของเลเทอร์เฟสคือเพื่อดำรงชีวิตถ้าเขาไม่ฆ่าเขาก็อดตาย ส่วนเจสันฆ่าเฉยๆไม่อด ไม่หิวไม่อะไรทั้งสิ้นก็คือเป็นฆาตกรที่ไม่ค่อยมีชีวิตชีวา ก็เลยให้เจสันไป0คะแนนครับก็คือตอนนี้เจสันมีคะแนนอยู่2ส่วนเลเทอร์เฟสมีอยู่1เลเทอร์เฟส มี ดูมีแบบ ดูเท่ดูแบบมีชีวิตชีวามากกว่าเจสันครับเขาเลยให้1คะแนนไป คือเลเทอร์เฟสได้1เนาะตอนนี้เจสันกำลังนำอยู่ครับต่อมานั้นอาวุธของทั้งคู่ เรียกได้ว่าอาวุธของฆาตกรแต่ละคน และพละกำลังของฆาตกรนี้ ตัดสินได้ยากแต่ว่าเรื่องอาวุธนี่เลเทอร์เฟสได้ไปครับเพราะว่าเป็น chainsaw เลื่อย chainsaw ไฟฟ้าแต่ว่าเจสันมีแค่ขวาน ค้อนแล้วก็หน้ากากขวานค้อนแล้วก็ไม้เบสบอล แม้มันตีได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เท่ไม่ได้โหดเท่าเลเทอร์เฟสครับ ก็คือเจสันก็2ส่วนตอนนี้เลเทอร์เฟสไปได้2ครับตอนนี้กำลังสูสีกัน อันดับต่อมาครับก็คือความอำมหิต ความวิปริต ในตัวฆาตกรนะครับไม่ว่าจะเป็นเจสันหรือเลเทอร์เฟส ความโรคจิตความวิปริตนั้น คือในหนังเราจะไม่ได้เห็นเลยว่าเจสัน มีความอำมหิตวิปริต เออครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวจังหน่อย คือแม่เรียกครับ <laughs> แม่เรียกผมไปกินมาม่า วันนี้ผมทำมาม่ารสสุกี้ครับ แป๊บนึงครับ ทำวิดีโอให้ท่านผู้ชมก่อนครับเดี๋ยวผมจะค่อยไปกินมาม่ากับแม่ครับ เจสัน เราจะเห็นว่าเขาใส่หน้ากากครับ สีหน้าของความโรคจิตแล้วก็ความน่ากลัว ก็คือเราไม่เห็นเจสันไม่เคยแสดงออกมาครับแต่ว่าเลเทอร์เฟส ทำวิดีโออยู่ เลเทอร์เฟสนั้น มีสีหน้าแสดงสีหน้าอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็มีความโรคจิต มีความน่ากลัว มีความดุร้าย สังเกตได้ว่า ตอนที่ผมดูหนังเรื่องนี้ครั้งแรกนะครับ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากแบบคือเคิร์กเดินเข้าไปแล้วก็โดนใครก็ไม่รู้ที่ใช้ค้อนทุบแล้วก็ทำหน้ากากมาจากหนังมนุษย์ แต่เจสันนั้นหน้ากากทำมาจากฮอกกิ้ง หน้ากากอันนั้นอะ ที่ไม่ได้ทำมาจากหนังมนุษย์ เพราะฉะนั้นความอำมหิตความซาดิสและความน่ากลัวก็เจสันไม่ได้ครับ ถึงได้แต่ว่าเจสันน้อยกว่าก็ขอยกให้เป็นเลเทอร์เฟสครับ
พากย์หนังบ่นั่น
ไปไม่เอาไปก่อน ตอนนี้เลเทอร์เฟสได้ไปประมาณ3คะแนน เลเทอร์เฟสได้ไปประมาณ3คะแนนครับ ส่วนเจสันยังอยู่2เอาล่ะ เราไปดูข้อสุดท้ายกันเลย ดูซิว่าใครจะได้ การต่อสู้กับตำรวจครับ หลบหนีคดี เจสันนั้นเคยโดนตำรวจยิงตายนะครับ เคยถูกฆ่าตาย และถูกฝังศพ แต่การฆ่าคน สถิติในการฆ่าคนของเจสันก็คือเยอะมากครับ แต่ว่าเลเทอร์เฟสก็มากเช่นกัน เจสันและเลเทอร์เฟสนั้น เป็นฆาตกรที่มีข้อแตกต่างกันมากหลายอย่าง ทั้งความน่ากลัว ทั้งความแข็งแกร่ง แต่ชีวิตที่เป็นอมตะคือยกให้เจสันนะครับ ส่วนเลเทอร์เฟสไม่ได้เป็นอมตะครับ การฆ่าเลเทอร์เฟสนั้นและการฆ่าเจสันต่างกัน เจสันนี่ฆ่ายากที่สุด ส่วนเลเทอร์เฟสนี่ฆ่าได้ง่ายมาก แต่ว่าอาจจะต้องรุนแรงกว่าคนปกตินิดนึง เพราะว่าเลเทอร์เฟสเขาเป็น hyper ครับ ออทิสติก การต่อสู้และหลบหนีคดีก็คือ สู้กับตำรวจ สู้กับทางกองทัพ หลบหนีสติปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ความสุขของการเป็นฆาตกร ความเก่งของการเป็นฆาตกร ทั้งหมดผมให้เลเทอร์เฟสครับ ข้อสุดท้ายแล้ว ตอนนี้4-2 ก็คือเพราะเจสันเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับ ฝ่ายชนะก็คือเลเทอร์เฟสเอาละสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ก็คือมาถึงตรงนี้แล้วคือแบบ ตอนนี้เราก็รู้นะครับว่าผู้ชนะเป็นใคร แต่ว่า ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างเลย แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าเราจะมาทำ อันดับไดโนเสาร์ที่แบบตัวใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ คลิปหน้าติดตามคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย